ครับร้านจีรทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับจัดส่งขี้ไก่นะครับอำเภอวานรนิวาสนะครับอำเภอโซ่พิสัยนะครับสองเที่ยวนะครับวันนี้ นะครับขี้ไก่ ล็อตนี้กระสอบ ใช้ได้นะครับ คุณภาพโอเคนะครับ หลังหยุดสงกรานต์นะครับ วันที่สิบหกก็เริ่ม สายพานขยับนะครับผม ส่ง ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ คุณภาพดีให้กับลูกค้านะครับ ใช้หลังสงกรานต์นะครับ เตรียมดินเตรียมแปลงก่อนเข้าสู่ฤดู ฝนนะครับท่านใดที่ หน้าหวานหน้าหยอดนะครับ ที่จะ นำปุ๋ยนะครับไปรองพื้นนะครับ นาลอกใหม่นะครับ นี่นะครับนาที่ลอกหน้าดินออกนะครับต้องการอินทรีย์วัตถุนะครับ ในการเสริมสร้างปุ๋ยให้กับ ต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวต้นข้าวจะเข้าสู่ฤดู นะครับทำนานะครับ วันนี้อากาศครึ้มๆนะครับ วันนี้น่าจะตกนะครับ มีกรมอุตุ ว่าน่าจะมีตกนะครับ พายุฤดูร้อนนะครับ แล้วเรานะครับจัดส่งนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ มีขี้ไก่กว่ามากกว่า สี่พัน กระสอบนะครับ พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งขอให้ลูกค้าโทร สั่งมานะครับในกล่องข้อความหรือโทรที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ หรือมารับที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ที่บ้านหนองกวางนะครับตำบลหนองกวางอำเภอบ้านม่วงนะครับ สอบถามว่าร้านขี้ไก่หรือร้านจีรทรัพย์นะครับจำหน่ายขี้ไก่อยู่แถวไหนนะครับ ถนนเส้นทางกุลคำอำเภอบ้านดุงนะครับ เส้นทางกุลคำบ้านดุงนะครับ เส้นทางกุลคำบ้านดุงนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ รับที่หน้าร้านนะครับ ผมจะราคาถูกกว่านะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม